When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ทำดู แบบฝึกหัดที่ 4.3 ก ข้อที่ 1คล้ายตัวอย่างที่ 1 แหละนะคะ คล้ายกันก็คือให้บอกว่ามีขนาดเท่ากับ นะคะ มุมไหนเท่ากันบ้างบอกเหตุผลด้วย กำหนดให้ รังสี PQ ขนานกับ RS มีด้าน AB เป็นเส้นตัดเห็นไหมคะ จงหามุม ทุกคู่ ที่มีขนาดเท่ากันพร้อมทั้งบอกเหตุผลใครได้คู่ที่หนึ่งยกมือเลย บอกเหตุผลด้วย อ้าวเริ่มเลยค่ะมุ
BRS กับ
มอะไรนะคะ
BRS
BRS มุมนี้
กับ
แล้วไงคะ
มุม APQ ครับ
มันทำไมกัน
มัน
มุม BRS
กับมุม APQ
ยังไงคะเท่ากับ
เท่ากับมุม APQ
มีขนาดเท่ากับมุม
APQ ครับ
ฮะ มุมอะไร นักเรียนบอกมุม BRS มันเป็นมุมภายอะไรคะภายนอกเพราะนั้นมันต้องเท่ากับมุมไหน
เท่ากับมุม RPQ ครับ
ฮะ
RPQ ครับ
ค่ะ RPQ ถูก
ว่ามุมภายนอกและมุมภายใน ที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด
ถูกต้องแก้ตัวได้สำเร็จแล้วนะคะเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย ดีนะคะที่เมื่อกี้ไม่ ยังทำไมคะไม่คล่องคราวนี้อุตส่าห์แก้ตัวแล้วนะคะได้แล้วถูกต้องหนึ่งคู่ อ้าวนะคะคู่ที่สอง เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าคู่นี้ใช่ไหมคะ ครูขึ้นมุมไหมหรือเปล่า ไม่ได้ขึ้น ครูขึ้นอันนี้ไว้ ลบก่อน คู่ที่สองใครตาไวก็เห็น สุดทางรีบยกเลย ตอบเลยค่ะคู่ที่สองมุม A อะไรนะคะ APQ มุมนี้ กับ
มุม R P เอ้ย PRS ครับ
P R S เหตุผล
RS เพราะเป็นมุมภายในและมุม เป็นมุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวของเส้นตัด
เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด เส้นขนานนะคะต้องเส้นตัดเส้นขนานด้วยนะคะถ้าไม่ขนานกันเท่าไหมคะ ถ้าไม่ขนานกันเท่าไหมไม่เท่าต้องขนานกันด้วยนะคะอย่าลืมเส้นตัดเส้นขนาน ถูกต้อง คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองมีกี่คู่สองคู่ทำเลย นะคะ เราก็บอกไปเลยสองคู่เหตุผลเหมือนกันให้เหตุผลทีเดียว นะคู่ที่หนึ่งมุม APQ เท่ากับมุม PRS นะคะคู่ที่สองมุม BRS เท่ากับมุม RPQ นะเหตุผลเพราะเส้นตรงสองเส้น นะเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดและมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากันนะคะ อ้าว ไปทำเองต่อไปดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ดูข้อที่สอง ข้อที่สองกำหนดให้ดูเลยนะคะ คราวนี้มีทั้งหมด นะคะ กี่มุม ดูเลยนะคะ กำหนดให้เส้นตรง M N M N ขนานกับเส้นตรง K L M N นะคะ M N กับ K L มี P Q เป็นเส้นตัด เขาถามว่ามุม NST มุม NST มุมเนี้ย เนี่ยมุมที่ครูขึ้นให้เนี่ย มุม NST เนี่ย มีขนาดเท่ากับมุมใดบ้างต้องให้เหตุผลด้วยนะคะ อ้าวแล้วดูซิมันมีขนาดเท่ากับมุมไหนบ้างมุมที่ขึ้นมาให้เนี่ยใครได้ยกมืออ้าว ออนชุลี
มุม NST เท่ากับมุม LTP ค่ะ
อะไรนะคะมุม T
NST เท่ากับมุม LTP ค่ะ
L T P มุมนี้ใช่ไหมเหตุผล
เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของ เส้นตัด
ถูกต้องไหมถูกไหมคะ ถูกต้องไหมถูก หนึ่งมุมละมุมต่อไปมุมไหนอีก อะไรนะคะ Q S M มุมนี้ใช่ไหมคะ เพราะ เป็นมุม เป็นมุมอะไร มุมเนี่ยถูกแล้วแต่มันเป็นมุมอะไรกับมุมนี้ มันเท่ากับมุมนี้ถูกแล้วมันเป็นมุมอะไร มุมอะไร ไม่ใช่ มุมอะไรคะมุมเนี่ยมันมุมเป็นมุมอะไรเนี่ย นักเรียนตอบขณะมุมถูกแต่เหตุผลอะไรนะคะ มุมตรงข้ามถูกต้อง นะคะมุมที่เท่ากับขนาดของมุม NST มุมที่สองคือมุม QSM ถูกต้องนะคะเป็นมุมตรงข้ามอ่ะได้แล้วมุมภายนอกก็มีแล้วนะคะที่คู่กับมุมภายในของมันมุมตรงข้ามมีละมุมอะไรอีกณรงค์ศักดิ์โอ้ยวันนี้ณรงค์ศักดิ์คิดตอบนะคะเอาคะแนนไปแก้ไขคะแนนเก่าๆว่ามา
มุม
มุม
PTK ครับ
อะไรนะคะ
PTK ครับ
มุม ดูให้ดีดูให้ดี
มุม KTP ครับ
K
TP
T
P ครับ
K T
P ครับ
ฮะ
P ครับ
P P ก็มุมข้างล่างนี่เหรอ ถ้า K T P ก็มุมนี้นะ มุมไหน อ่ะเอาให้เหตุผลมามันจะเป็นมุมอะไรที่มันเท่ากันเนี่ย มุมแย้งอ่ะถ้ามุมแย้งมันต้องมุมไหนมุมแย้งคือมุมภายนอกภายใน ที่เราเรียนไปเนี่ย มุมที่มันอยู่ในภายในเพราะนั้นอยู่คนละข้างของเส้นตัดมุมไหน K T ถูกแล้ว อีกตัวคืออะไร S มุมนี้ K T S มุมนี้ ใช่เปล่าจะเอามุมไหนเมื่อกี้จะเอามุมไหน เมื่อกี้ณรงค์ศักดิ์บอกเอามุมนี้ใช่ไหมเหตุผลเพราะอะไรมุมนี้ ฮะ อ่ะ ว่าไงเหตุผลจะว่าไงถ้าจะเอามุมนั้นน่ะ มุมไหนคะมุมแย้งคือมุมนี้นะคะ นักเรียนจะเอามุมแย้งใช่ไหม คือมุมนี้นะคะมันอยู่คนละข้างของเส้นตัดเห็นไหมบอกว่าเหมือนตัว Z อะตัว Z กลับมั่งตัว Z ตรงมั่งแล้วแต่อ้าว มาดูเลยเดี๋ยวไม่ทัน คู่แรกมุมตรงอะไรคะตรงข้ามว่ามาเลย เห็นไหมคะมุม NST เท่ากับมุม MSQ เหตุผลถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามย่อมมีขนาดเท่ากัน ต่อไป ไปเขียนเองนะคะ คู่ที่สองดูคู่ที่สองนะจะขึ้นมุมไหน มุมอะไรคะแสดงว่าครูใช้มุมอะไรเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ย คู่สีน้ำเงินเนี่ยมุมอะไร มุมแย้งก็มุม NST เท่ากับมุม KTS เป็นมุมแย้ง เพราะถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ดูคู่ตัดคู่ต่อไป ไปเขียนมาเองนะคะ นะ คู่ที่สองเลยนะคะคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองต่อไปคู่ที่สาม คู่ที่สามมุมนี้ มุมภายในมุมภายนอก มุม NS S กระเด็นมานี่มันต้องอยู่ตรงนี้นะคะทำไมกระเด็นมา NST นะคะเท่ากับมุม LTP เป็นมุมภายนอก นะถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัด แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน กี่คู่เนี่ยกี่คู่ทั้งหมดกี่คู่ สามคู่สามมุมนะคะสามมุมที่มีขนาดเท่ากับมุม NST ต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นการนำมาใช้ด้วยนะคะเป็นการนำมาใช้ละข้อที่สาม มันมาใช้โดยการแก้ปัญหานะคะนำมาใช้แก้ปัญหา จากรูปกำหนดให้ CD นะคะ ขนานกับ EF CD กับ EF ขนานกันนะคะ ถ้า CD กับ EF ขนานกันอะไรเป็นเส้นคะดู อะไรเป็นเส้นตัดคะ ดูรูปอะไรเป็นเส้นตัดAB เป็นเส้นตัดให้ดูมุมจะอยู่บนเส้นอะไรคะเส้นตัด ต่อไปโจทย์บอกว่าถ้ามุม AXD AXD กลางเท่าไหร่คะ118 องศา และมุม DYF นะคะ DYF 66 องศา จงหาขนาดของมุม XYD XYD ให้หาขนาดมุมนี้หาได้ไหม หาได้ไหมคะ หาได้ไม่ได้ ถามว่าหาได้ไม่ได้ จะหายังไง นักเรียนก็ดูมุม x y d มุม x y d เนี่ยจะหามุมนี้ใช่ไหมคะ บวกกับมุม d y f มันจะเท่ากับมุมไหน สองมุมเนี่ยบวกกันจะเท่ากับมุมอะไร เท่ากับมุม x x y f x y f รู้ไหมกี่องศา x y f รู้ไหมคะกี่องศา118ทำไมได้118เพราะมันเป็นมุมภายในคู่กับมุมภายนอกคือมุม A X D เพราะ A X D เท่าไหร่คะ18องศาดังนั้นมุม x y f ก็18องศามุมนี้66หาได้ไหมคะ x y d ได้ไหมคะเท่าไหร่ ก็ลบสิ จะมาบอกให้ครูลบอีก เธอก็ลบสิ เท่าไหร่118ลบด้วย66เอาแล้ว6ลบ8เหลือเท่าไหร่เรา2 6ลบ11เหลือเท่าไหร่ คิดนานนะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ อะไรล่ะ องศา เห็นไหมเราก็ วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเราจะต้องการให้ได้มุมเนี้ย x y f เนี่ย118องศาเราจะต้องพูดยังไงก่อนเราถึงเอามาใช้ได้ ต้องบอกอะไรก่อน บอกคู่อะไรก่อน บอกคู่ขนานก่อนพอบอกคู่ขนานแล้วก็บอกว่ามุมภายนอกกับมุมภายในเท่ากันแล้วถึงจะแทนค่ามุมนี้ได้118ถูกไหมคะ ต้องบอกเหตุผลที่มาก่อนนะคะ กำหนดให้ ต่อไปต้องการพิสูจน์ว่า นะคะกำหนดให้เอามาจากไหนคะจากโจทย์ต้องการพิสูจน์ว่าไงคะหาขนาดของมุม x y d ต่อไปพิสูจน์ พวกนี้นักเรียนเขียนเองเป็นแล้วนะคะไปเขียนมาให้ครบพิสูจน์เราก็บอกเลยเนื่องจาก CD ขนานกับ EF นะคะเมื่อมันขนานกันเรานำสมบัติของมันมาใช้ได้เลย ก็คือจะมีมุมภายนอกนะคะคือมุม AXD เท่ากับมุมภายในคือมุม XYF เป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเส้นขนานนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากัน และนักเรียนก็แทนค่านะคะ มุม AXD มัน118ดังนั้นมุม XYF ก็118เหมือนกันเพราะมันเท่ากัน ทำเองนะคะทันไหม ไปให้เหตุผลมานะคะเหตุผลเนี่ยนักเรียนต้องจำได้แล้วนะคะ เราก็แทน ดูต่อไป มุม x y อะไรคะ d บวกมุมกับอะไรคะ d y d y f เท่ากับ118องศา เพราะเรารู้ว่าสองมุมนี้มันทำไมกันคะเท่ากันแล้วมุมนี้มัน118องศานะคะแต่มุม x y d บวกมุม d y f นะคะเท่ากับ118องศา แก้สมการเอา66ลบทั้งสองข้าง เพราะนั้นมุม x y d เท่ากับเท่าไหร่52องศา ทันไหมคะเสร็จไหมคะ เพราะนั้นลองไปดู นะคะ ข้อต่อไปข้อที่4ไปดูมานะคะว่าในลักษณะรูปข้อที่4เนี้ย นะเหมือนกับที่เคยเรียนไปอยู่รูปหนึ่งจำได้ไหมคะว่าถ้าในลักษณะแบบนี้เราจะทำไมในเนี้ย มันมีคู่ขนานใช่ไหมคะแต่คู่ขนานมันต้องมีอะไรถึงเอามาใช้ประโยชน์ได้ คู่ขนานต้องมีอะไร มีเส้นละเส้นตัดเราดูเส้นตัดเส้นตัดมันมีกี่เส้น2เส้น E อะไรคะ EF นักเรียนจะเห็น EF ตัดคู่ขนานไหมตัดไหมไม่ตัด EF ไม่ตัด CE ตัดคู่ขนานไหมไม่ตัดไม่ตัดแล้วเราจะทำไงนะ ไม่ตัดเราทำไง ลากเส้น1เส้นให้มันทำไมคะขนานเราก็ลากเลยใช่ไหม ลากให้มันทำไมขนานเห็นไหมคะพอเราลากขึ้นมาเป็นคู่อะไรละคู่ขนานนักเรียนก็ใช้เส้นอะไรได้เส้นตัดลองไปทำดูนะคะข้อนี้ลองไปทำดูว่าเราจะใช้เส้นตัดนะคะ EF กับคู่ขนานคู่แรกก็คือ AB กับ E ละ EG โจทย์ให้หาขนาดของมุมอะไรคะมุม ECD ใช่ไหมให้หาขนาดของมุมนี้ไปดูเลยนะคะ ไปทำมานะคะ ไปทำมาให้เรียบร้อยนะชั่วโมงนี้ก็คงจะนะไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ